นนทบุรี สภ.บางศรีเมืองจัดการประชุมกต.ตร.ครั้งที่ 3/2568 มีผู้ใหญ่ใจดีมอบหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆ ณ ห้องประชุมชั้น 3 สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เมื่อเวลา 15.30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองจัดการประชุมกต.ตร.สภ.บางศรีเมืองครั้งที่ 3/2568 พร้อมมีผู้ใหญ่ใจดีมอบหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆจำนวน 100 ใบ มีดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สภ.บางศรีเมืองผู้ประสานงานและดำเนินการ พันตำรวจเอกสมชายแจ้งธรรมมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง นายนิทัศน์ วงศ์บุญนาคประธานกต.ตร.สภ.บางศรีเมืองพร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดีคุณประภาวุฒิ ชลาอดิศัยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กต.ตร.สภ.บางศรีเมือง เจ้าของบริษัทนัดพบบางใหญ่จำกัด ได้นำหมวกกันน็อกจำนวน100ใบมามอบให้กับสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองในครั้งนี้เพื่อจะนำไปมอบให้กับเด็กๆในโอกาสต่อไป ส่วนบรรยากาศการประชุมกต.ตร.สภ.บางศรีเมืองครั้งที่ 3/2568 มีคณะกต.ตร.พร้อมด้วยที่ปรึกษากต.ตร.สภ.บางศรีเมือง ต่างทยอยเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน และการประชุมในครั้งนี้มีคณะกต.ตร.พร้อมด้วยที่ปรึกษาเข้าประชุมกันอย่างคึกคัก และก่อนการประชุม จะมีพิธีมอบหมวกกันน็อกจำนวน100ใบให้กับสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง โดยมีพันตำรวจเอกสมชายแจ้งธรรมาผู้กำกับการ นายนิทัศน์วงศ์บุญนาคประธานกต.ตร.สภ.บางศรีเมืองคณะกต.ตร.และที่ปรึกษากต.ตร.สภ.บางศรีเมือง ร่วมรับมอบเป็นสักขีพยาน จากนั้น หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นแล้วมีการถ่ายภาพเพื่อเป็นเกียรติในการประชุมครั้งที่ 3/2568 ด้านดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์วิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ คุณประภาวุฒิ ชลาอดิศัยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กต.ตร.สภ.บางศรีเมือง เจ้าของบริษัทนัดพบบางใหญ่จำกัด ที่ได้นำหมวกกันน็อกจำนวน100ใบมามอบให้กับสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองในครั้งนี้ และในโอกาสต่อไปก็จะนำหมวกกันน็อกไปให้กับเด็กๆในโอกาส ส่วน การจัดการประชุมในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณทางคณะกต.ตร.ที่ปรึกษาที่มาร่วมการประชุมกันอย่างคึกคัก และครั้งที่ 4/2568 จะมีวันไหนอย่างไรจะแจ้งให้ทราบต่อไป ขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาประชุมในครั้งนี้ จงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย
ครับผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์นะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกตร.บางศรีเมืองครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ประภาวุฒิโดยตำแหน่งท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกตร.บางศรีเมืองนะวันนี้ท่าน ใจดีนำหมวกกันน็อกมามอบให้กับงานจราจรของสภ.บางศรีเมืองจำนวน100 ใบนะฮะก็ต้องอยากให้ท่านพูดอะไรหน่อยนึงว่าวันนี้มายังไงวัตถุประสงค์ของ นัดพบบางใหญ่เป็นไงบ้างครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมประภาวุฒิชาลาดีไซน์นะครับ เจ้าของบริษัทนักพบบางใหญ่นะครับ เป็นที่ปรึกษากิตติศักดิ์ของสภ.ปลายบางของสภ.บางศรีเมืองด้วยนะครับ เนื้อหาใจความจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่ชาติเนี่ยมีความผูกพันกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันทุกวันทุกบ่อยๆนะครับ แต่มันผูกพันทางด้านจิตใจ ผมนึกถึงพี่ชาติเสมอครับเวลาพี่ชาติมีงานอะไรที่ผมพอจะออกมาช่วยได้ บางครั้งบางคราวเนี่ยกลางคืนกลางค่ำเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออก อันนี้ต้องขอโทษนะครับเราอายุเยอะแล้วก็ไม่อยากออกคืนเท่าไหร่จึงทำอาจจะว่าไม่ได้มาออกสถานที่พิชาติ แต่ว่า กิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหมวกกันน็อกเนี่ยซึ่งเราเป็นผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ ก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะครับ ใน Honda เองเราเนี่ยนะครับ มันจะมีโครงการ ก็เรียก
ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เรามีเจ้าที่ครูฝึกไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะ อยู่บ่อยๆนะครับรณรงค์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกันในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยจะมีเด็กนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ จากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยความปลอดภัยเด็กเกิดขึ้นจาก อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับนโยบายฮอนด้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เลยมามอบหมวกกันน็อกให้กับสภ.บางศรีเมืองนะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะไปมอบให้กับสภ.ปลายบางเช่นกันครับ
ไปบ้าง ก็ต้องขอบคุณพี่ภาววุฒิที่เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของประชาชนตลอดจนเด็กนักเรียน โรงเรียนต่างๆในจังหวัดนนทบุรีนะก็เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันที่สภ.ปลายบางท่านก็จะไปมอบหมวกกันน็อกให้อีกที่นั่นนะวันนี้ก็ต้อง
น่าจะอาทิตย์หน้าแล้วครับ
ขอบคุณพี่ภาววุฒิมากนะครับที่
ครับ
มาช่วยงานสังคมแล้วก็ดูแล ทุกสุขของประชาชนพี่น้องทั้งหมดของจังหวัดนนทบุรีขอบคุณครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สารักแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี